สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในตัวน้องกายกันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว quest ใหม่เลย quest เลเวลสามร้อยสี่สิบนะคะอ่ามันจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรกิจกรรมมาใหม่เนาะก็ วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะไป ลง กิจนี้กัน กิจนี้นะคะชื่อว่าแหล่งฝึกเซียน ไร มายังไงเนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ประมาณว่าไปขุดแร่ ไปขุดแร่ ไปขุดแร่มาทำอะไร ขุดแร่มาอัพ ฟังก์ชันใหม่ของเรา แต่ก่อนอื่นก็คือเรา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  เราไปดูกันก่อนเนาะ ว่า สิ่งที่เราต้องการมัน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 เป็นประมาณไหน มันจะมีชีพจรชั้นหนึ่งชั้นสอง อันนี้จะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเลเวล สามร้อยสี่สิบห้า ถ้างั้นเราก็ไปขุดแร่กันก่อนเนาะ เออว่ะ มันมีให้เลือกตั้งหลายอย่างอะ เลือกไม่ถูกเลย มังกรสีทอง มังกรสีเงิน มังกรที่ซ่อนตัว อ๋อ อันนี้เหรอที่ฉันเจอเมื่อกี้ <laughs> อยู่ๆมันก็ขึ้นมาแล้วก็ให้เราเข้าไปตี เอ่อ เราจะเอายังไงดีอะ งั้นเราตีตัวนี้กันดีกันเนาะ เฮ้ย เอาแบบกลางๆ ขี่สัตว์ขี่ก็ไม่ได้อีก แล้วกูจะรู้ไหมว่าแร่อันไหน แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าแร่อันไหนมัน มันได้เยอะที่สุด เอาแร่วิญญาณธรรมดา อันนี้ต้องมีพลังเพิ่มมากขึ้นถึงจะเก็บได้ ไว้ อันนี้ต้องมีพลังปราณสี่พัน อันนี้เลเวลสามเก็บได้ เอ้ย เอาเธอเธอเข้ามาแค่นี้เหรอ เธอมีบอสให้ตีไหมเนี่ย สีขาวนี่น่าจะเป็นเลเวลที่ต่ำสุดนะ เออ เจ็ดร้อยธรรมดา อันนี้ก็ธรรมดา ไปหาสีฟ้ากันดีกว่า เอาสีฟ้าก็ธรรมดา เจ็ดร้อยเหมือนกัน เลเวลเกรดสาม อันนี้เกรดสอง เอาเกรดสามดีกว่านะ แล้วบอสอยู่ไหนล่ะเนี่ย เธอเรามีบอสให้ตีไหมอันนี้ไง ออกแนวตื่นเต้นตื่นเต้นขุดไปแล้วจะเจอบอสไหม <laughs> เฮ้ยได้กุญแจด้วยไหนดูสิ เฮ้ย เอาขุดต่อไปขุดต่อไปเผื่อเจอบอสอีก ว้าวเราได้บอสอีกแล้ว เดี๋ยวพอเราปานสูงๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปขุดสีม่วงกับสีชมพูกันเนาะเขาบอกว่าต้องมีพลังปาน เจ็ดพัน แล้วก็ เก้าพัน ขึ้นไป ตอนนี้พลังเรายังน้อยอยู่เพราะว่าเอ่อเราเพิ่งมาลงได้แค่เมื่อวันกับวันนี้เองสองวันมันก็ยังเป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกแปลกใหม่ เมื่อวานพี่กายก็ลงจนครบเนาะเราก็เลยเอออ่าไม่ได้ลง ฉะนั้นนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของเรา มันมีจำกัดเวลาไหมอ่ะ อ๋อมันไม่มีจำกัดเวลาแต่ อ่า แต่อะไรเนี่ยจำนวนการขุดวิญญาณแร่เฮ้ย ได้หีบ ว้าว เออว่ะ ดี ก็ต้องตีบอสด้วย เก็บไม่ได้ เอาปัจจุบัน วี ไอ พี แปด สามารถซื้อสูงสุดได้แค่สองครั้ง ไอ้ยะไอ้จารากะคือจบแล้วใช่ไหม เอา เอา <laughs> ปัจจุบันพลังปาน ต้องการพลังปาน สามพันสองร้อย ตัวนี้อ่ะ ต้องการพลังปาน สี่พัน คือเราลงมาได้แค่นี้จริงๆหรอ ตอนนี้เรามีแค่ สองพันเก้าร้อย อ่ะ เออ <laughs> อิ้ว วีน้องน่ารัก อยากได้น้องตัวนี้จังเลยเมื่อเช้าเจอตัวนี้แหละ เจอบอสที่ซ่อนอยู่ อยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาให้ตี แต่ว่า ไม่เห็นได้น้องเลย สรุปก็คือมาได้แค่นี้เนาะ อืม <laughs> อยู่ไหนแล้วอ่ะ เราจำไม่ได้ว่าเราไปทางไหนแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไงสมดุล เรามาขุดตัวนี้เนาะ เราก็จะได้ไอเทมนี้นะคะ มาฝึกสมดุลเรานะ แล้วก็เพิ่มพลังปราณ ไอ้นี่ก็ลูกแก้วกลมๆก็อบกดอัพไป ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงกายที่เราบอกว่าเจอบอสสุ่มเมื่อเช้า นะ ก็จะได้น้องตัวนี้มา แต่เมื่อเช้าเราตีแล้วเราไม่ได้อะไรเลย ตัวนี้น้องก็สวย ตัวนี้น้องก็สวย ก็ ก็สรุปก็คือน้องสวยทุกตัว ชอบตัวนี้จัง พลังปราณ โอ้เยอะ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  เออ ตอนนี้เราก็ โอเคนะคะ สำหรับตอนนี้ก็คือเราเราก็รู้คร่าวๆว่ากิจนี้เขาก็เล่นกันแบบนี้นี่เอง ขุดแร่ไปเจอบอสไปก็ตีไปนะคะ จำกัดการเก็บเนาะ ห้า ไอ ไอ ห้าผลึกต่อหนึ่งรอบ อ่า อ๋อ ห้าผลึกต่อหนึ่งรอบ ถ้าโชคดีเราก็เจอ บอส ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีเราก็ไม่เจออะไรเลยนะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ